สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำช่อตุ๊กตาแบบน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้คือตัวอย่างช่อของวันนี้ มาดูอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์วันนี้นะคะ ป่านเส้นใหญ่ดิ้นเงินค่ะ โฟมขนาด สองนิ้วคูณสองนิ้ว ความยาวแปดนิ้ว กระดาษสา ตุ๊กตาหมีหนึ่งตัว ขนาด แปดถึงเก้า นิ้วนะคะ อันนี้เป็นหมวกบัณฑิตนะคะ โบตกแต่ง ริบบิ้นตัวอักษร นี่ลวดพันก้านนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว หนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็ สี่สิบ นิ้ว หนึ่งเส้น อันนี้ลวดสีสีเงินค่ะ กรรไกร ไม้เสียบลูกชิ้นขนาด สิบสอง นิ้ว หมุด ปืนกาว กาว แล้วก็สกอตเทปค่ะ มาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาเตรียมตัวตุ๊กตาก่อน โดยการตัดตรงก้นตุ๊กตาออกนิดนึงนะคะ ไม่ต้องตัดกว้างนะคะ ใช้ไม้เสียบ สิบสอง นิ้วนะคะ แบบอ้วนๆ แทงเข้าไปค่ะ ติดกาวนะคะ ตรงบริเวณรอยต่อของไม้เสียบกับตัวตุ๊กตานะคะ อีกนิดนึงนะคะ ให้มันแน่น รอให้กาวเย็นนิดนึงนะคะ ได้แล้วติดแน่นดีแล้ว เราจะเอาเสียบ เอาแตะกาวนิดนึงค่ะ แล้วก็เสียบเข้าไปที่โฟมนะคะ ที่เรา นี่นะคะ ไปด้านหลังนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ตรงกลางนะคะ ไปด้านหลังนิดนึง แล้วก็เสียบเข้าไปตรงๆค่ะ อ่า ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งตัวหมีนิดนึง โดยการใช้หมวกบัณฑิตที่เตรียมไว้ เนี่ยค่ะ แตะใส่กาวนะคะ ให้รอบบริเวณตัววงของหมวกนะคะ นี่ แล้วเราก็จะมาใส่ที่หัวของตุ๊กตาหมีนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เตรียมไว้ก่อนนะคะ ถ้าตรงนี้มันไม่แน่นนะคะ เราก็สามารถใช้กาวได้นะคะ แตะตรงรอยฐานของตุ๊กตาหมี ตรงฐาน โฟมกับตัวตุ๊ก้นตุ๊กตานะคะให้มันติดแน่นๆนะคะ พักไว้ก่อน ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะตกแต่ง ตัว ลวดพันก้านนะคะ โดยใช้ ป่านเส้นใหญ่นะคะ ตัด ความกว้างตรงนี้นะคะ เจ็ดนิ้วนะคะ ก็ตัดยาวตัดลงมาเลยก็จะได้ไซส์นี้นะคะ ตัดได้แล้วเราก็พับให้ได้สามส่วน นี้นะคะ แบบนี้ ตัดออกมาค่ะจะได้อยู่สามชิ้นนะคะ แบบนี้นะคะเราจะใช้อยู่หนึ่งชิ้น โดยการ จับมุม ทั้งสองด้านนะคะ พับเข้ามาหากันเอาอีกด้านหนึ่งเข้ามาอีกด้านหนึ่งเข้ามา แบบนี้นะคะ จะเป็นป่องๆแบบนี้ ติดเทป ติดให้แน่นนะคะ แล้วก็ใช้ลวดพันก้านขนาดยี่สิบนิ้วนะคะ เอาติดตรงปลายของลวดพันก้าน อันนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะตกแต่งอีกนิดนึง โดยการใช้กระดาษสานะคะ ใช้เป็นแบบแผ่นนะคะอันนี้ พับให้ได้สามส่วนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ พับครึ่งนะคะ ได้ไซส์นี้นะคะ เดี๋ยวตัดก่อนนะคะ เราจะใช้หนึ่งแผ่นนะคะ พับครึ่ง แล้วก็พับครึ่งอีกทีค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้ทั้งหมดสี่นะคะเราจะตัดได้สี่ชิ้นก็เดี๋ยวเราจะจีบ แบบนี้นะคะ สี่ชิ้นนะคะ แล้วก็ จับมาจีบ ติดเทปนะคะ จีบเสร็จแล้วทั้งสี่ชิ้นนะคะเราก็จะเอามาประกอบ กับตัวลวดพันก้านที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ติดทีละอัน ก็จะได้รอบหนึ่งพอดีนะคะสี่สี่ชิ้นได้ไหมคะ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็นี้นะคะแบบนี้เตรียมไว้ก่อนนะคะเก็บไว้ก่อน แล้วเราจะมาเตรียมตัวนี้กันนะคะ อันนี้นะคะตัดจะได้ความ ความกว้างนะคะความกว้างจากตรงนี้มาตรงนี้นะคะ สิบห้านิ้วนะคะ ตัดตรงนี้มาจะได้สิบห้านิ้วนะคะ ก็พอดีตัดเตรียมไว้แล้ว นี้นะคะคือสิบห้านิ้ว เราจะพับครึ่ง นี่นะคะ พับครึ่งนี้ แบบนี้ แล้วก็ตัดออกเลยค่ะ ตัดเป็นชิ้นได้แล้วนะคะ เราก็จะม้วน แบบนี้นะคะ ม้วนมา ม้วนจากมุมด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ม้วน เฉียงนิดนึงนะคะ ก็จะได้เป็นทรง กระบอกแบบนี้นะคะ แบบนี้ เราก็จะติด กาวร้อนนะคะตรงบริเวณรอยต่อ ระวังร้อนด้วยนะคะ พอได้ตัวนี้แล้วนะคะ เราก็ใช้ ลวดพันก้านขนาดสี่สิบนิ้ว ใส่เข้าไปนะคะ ให้ตัวป่านอยู่ประมาณตรงกลางนะคะ กะระยะเอานะคะ แล้วก็ โค้งค่ะ โค้งนะคะ กะให้อยู่ตรงกลางนะคะประมาณอย่างนี้นะคะแล้วจากนั้นเราจะติดเทป ติดให้แน่นเลยนะคะ ติดด้านนี้ก่อน อีกทีนะคะ ตรงโค้งๆนะคะ เราก็จะติดอีกด้านหนึ่ง ได้ทรงแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาตุ๊กตาที่เราเตรียมไว้ตอนแรกนะคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ เราจะแตะกาวนิดนึง เสียบตรงด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะ เสียบด้านข้างตรงนี้นะคะ ข้างตัวหมี แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ลวดพันก้านด้านนี้อาจจะ หนาหน่อยนะคะ เราก็ใช้ไม้เสียบไปก่อนนะคะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ใช้ไม้เสียบ ให้มันมีรูนิดนึง แล้วก็แปะกาว นี่นะคะ เราก็เสียบด้านข้างอีกข้างนึง จะได้แบบนี้เห็นไหมคะ จากนั้นเราจะดัดนะคะ มือทั้งสองด้านนะคะ โค้งมาค่ะ แบบนี้นะคะ โค้งมาละ แล้วก็ค่อยๆดัด ให้มันเป็นกลมๆนะคะ ทีนี้เราดัดให้มันโค้งสวยงามแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งเพิ่มอีกค่ะ โดยการใช้ กระดาษ แผ่นที่เราตัดใส่ตัวนี้ไว้ใช่ไหมคะ เมื่อกี้มันยังมีอยู่นะคะ แล้วก็เอาอีกมาอีกหนึ่งแผ่นนะคะ พับครึ่งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พับนี้แบบนี้นะคะ ก็จะได้ไซส์นี้ ตัวนี้เราจะตัดให้มันเป็นทรงกลมนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ตัดให้เป็นทรงกลมนะคะ แล้วเราก็ พับครึ่งจีบกระดาษเข้ามานะคะ แบบนี้นะคะ ทำทั้งหมดจะใช้อยู่ทั้งหมดแปดชิ้นนะคะ นี้พอดีเมื่อกี้ก็จีบเตรียมไว้แล้วนะคะ ทั้งหมดแปดชิ้น เราจะติด ตรงนี้นะคะ บริเวณรอยต่อของ สกอตเทปตรงนี้นะคะ บัง ตรงนี้ไว้นะคะ จะติด ตัวนี้ เห็นไหมคะ ด้านละสี่ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ อาจจะไม่ค่อยถนัดนะคะ เดี๋ยวนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบระบายสวยๆตรงนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ให้มันเท่าๆกันสองด้านนะคะ แบบนี้นะคะ ให้มันเท่ากันสองด้าน แล้วก็ เราจะ ลดลงมาอีก ชั้นหนึ่งนะคะ ให้มันสวยงามนะคะจะได้แบบนี้นะคะ เมื่อกี้เราเตรียมอันตัว ยี่สิบนิ้วนี้ไว้นะคะลองเอามาทาบดูก่อนนะคะว่าความยาว ของตัว โค้งที่เราโค้งป่านโค้งไว้นะคะกับตัวนี้นะคะเราจะเอาไว้ประมาณประมาณนี้นะคะ แต่ตัวนี้ไม้มันยาวไปใช่ไหมคะแล้วก็ใช้วิธีม้วนนะคะไม่ต้องตัดก็ได้นะคะ ม้วนตรงปลายนิดนึงนะคะ ม้วนให้มันเป็นรูปทรงโค้งๆนิดนึง อ่ะ ก็จะเป็นออกมาเป็นแบบนี้ ก็จะมีโค้งๆนิดนึงนะคะ ก็เอามาทาบดูก่อนนะคะก็จะพอดีใช่ไหมคะแล้วก็แตะกาวนิดนึงค่ะ อันนี้ถ้ามันเสียบยากนะคะเราใช้ไม้เสียบแทงให้เป็นรูไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเสียบ ตัวลวดพันก้านเข้าลงไปนะคะ แบบนี้นะคะเห็นไหมคะ ตัวนี้ค่ะจะเสียบตรงกลางของตัวหมีเลยนะคะ เสียบลงไปให้แน่นเลยนะคะ ตัวนี้มันจะห่างออกมาใช่ไหมคะ แบบนี้นะคะ จะใช้ ลวดสีเงิน นิดเดียวนะคะ มัดค่ะ มัดตัวนี้กับตัวป่านนะคะ มัดลวดพันก้าน กับป่านให้ติดกันนะคะ นี้นะคะอันนี้เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งบริเวณฐานของตุ๊กตากันนะคะ โดยใช้กระดาษนะคะ กระดาษสาแผ่นนะคะ พับ เหมือนเดิมนะคะพับ ให้ได้สามส่วน อย่างนี้นะคะ แล้วก็พับครึ่ง แบบนี้ แบบนี้นะคะเราก็ตัดเราก็จะได้ไซส์นี้มานะคะเท่ากันนะคะ ไซส์นี้มา จากนั้นก็ใช้วิธีจีบกระดาษค่ะ พับเข้ามาค่ะ นี้นะคะก็จะได้เป็นกระโปรง บานๆแบบนี้นะคะใช้ทั้งหมด แปดชิ้นนะคะ กระดาษจีบเสร็จเรียบร้อยนะคะทั้งแปดชิ้นนะคะเราก็จะเอามาประกอบ ตกแต่งตัวฐานของตุ๊กตาหมีนะคะ ก็ใช้ สกอตเทปติดค่ะ ปิดกระโปรงเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะก็จะเป็นพองๆแบบนี้ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ จะมาปิดตัวโฟมกันนะคะ กระดาษที่ใช้ก็คือไซส์นี้นะคะไซส์เดียวกันกับที่เราจีบเลยนะคะ ก็ เหมือนเดิมนะคะใช้หมุด แตะกาวนิดนึงนะคะ ใช้หมุดนะคะ แทงลงไปค่ะ ปิดตัวโฟมเราจะไม่ใช้สกอตเทปเลยนะคะจะใช้หมุดอย่างเดียวเลย แต่ว่าเราแตะกาวนิดนึงเพื่อให้มันแน่นนะคะ อันที่สองก็ หมุดตัวที่สามก็อยู่ตรงกลางค่ะ ตัวที่สี่ก็ถัดลงมานะคะแล้วก็ตรงท้ายนี้เห็นโฟมใช่ไหมคะแล้วก็ปิด นิดนึงค่ะ ห่อห่อของขวัญ ค่ะแล้วก็ใช้หมุดแตะกาว ปิดตรงนี้ ค่ะอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะช่อตุ๊กตาสำหรับวันนี้นะคะเป็นไงบ้างคะถูกใจไหมคะ ไว้คลิปหน้ามาดูกันนะคะว่าจะมาสาธิตวิธีการทำอะไรถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ